การสืบพันธุ์ของพืชแบ่งได้เป็น2ประเภท คือ การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ และการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ ซึ่งกระบวนการแรกที่เกิดขึ้นในการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ จะเริ่มจากการที่ละอองเรณูปลิวไปตกบนยอดเกสรเพศเมีย เรียกว่าการถ่ายละอองเรณูค่ะ การปฏิสนธิคือการที่ละอองเรณูของเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ ตกลงบนยอดเกสรเพศเมีย แล้วเข้าไปผสมกับออวุล ภายในรังไข่ของเกสรเพศเมียค่ะ ปัจจัยที่ช่วยในการถ่ายละอองเรณูมี4ปัจจัยได้แก่ ลม น้ำ แมลง และมนุษย์ โดยแมลงจำพวกผีเสื้อหรือผึ้งนั้น จะเป็นปัจจัยที่ช่วยในการถ่ายละอองเรณูตามธรรมชาติได้มากที่สุดค่ะ เมื่อพืชเกิดกระบวนการสืบพันธุ์จนถึงช่วงภายหลังของการปฏิสนธิ ออวูลจะเจริญไปเป็นเมล็ดของพืชชนิดนั้นต่อไปค่ะ ส่วนรังไข่ของเกสรเพศเมียก็จะเจริญไปเป็นผลของพืชชนิดนั้นต่อไป
การขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศ คือการขยายพันธุ์ที่เป็นการกระทำของมนุษย์ โดยนำเอาส่วนต่างๆของพืช ไม่ว่าจะเป็นราก ใบ ลำต้น หรือกิ่ง มาใช้ในการขยายพันธุ์
แล้วการขยายพันธุ์นั้นน่ะมีวิธีไหนบ้างอะครับ
การขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศเนี่ยมีวิธีทำหลากหลายวิธีมาก ไม่ว่าจะเป็นปักชำ ตอนกิ่ง ติดตา ทาบกิ่ง และการเสียบยอด การปักชำคือการใช้ส่วนต่างๆของพืช เช่น ราก ใบ หรือลำต้น ไปปักไว้ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เช่น ปักไว้ในที่ที่มีความชุ่มชื้นหรือแช่ไว้ในน้ำ ส่วนนั้นจะสามารถเกิดรากและแตกยอดกลายเป็นพืชต้นใหม่ได้
แล้วการปักชำนั้นต้องทำยังไงบ้างครับคุณปู่ต้นไทร
ขั้นตอนแรกเราจะต้องเลือกกิ่งที่จะนำมาปักชำโดยต้องเลือกกิ่งที่สมบูรณ์ไม่อ่อนแก่จนเกินไปโดยจะนิยมเอากิ่งที่เกิดยอดใหม่ขนาดเท่าแท่งดินสอขึ้นไป แต่ถ้าเป็นพืชที่เกิดรากได้ง่ายๆก็ควรจะเลือกกิ่งให้มีขนาดใหญ่ขึ้นก็ได้ และเอาใบออกบางส่วนเพื่อลดการคายน้ำขั้นตอนที่2เตรียมขี้เถ้าแกลบผสมปุ๋ยคอกเล็กน้อยคนให้เข้ากันหรือจะเป็นแปลงที่เตรียมไว้ก็ได้ แล้วนำกิ่งที่เตรียมไว้ปักลงในวัสดุปักชำลึกประมาณ2 นิ้ว รดน้ำให้ชุ่มวางในที่ร่มอาจครอบด้วยถุงพลาสติกขนาดใหญ่หรือไม่ก็ได้ ถ้าไม่ครอบก็รดน้ำให้ชุ่มชื้นพอเหมาะขั้นตอนที่3รอประมาณ 20-30 วันกิ่งปักชำก็จะงอกรากและแตกยอดอ่อนดูแลสักระยะหนึ่งแล้วจึงย้ายปลูกได้ การขยายพันธุ์พืชโดยการปักชำเป็นวิธีการที่นิยมใช้กันมากทั้งพืชใบกว้างและใบแคบที่มีใบเขียวตลอดปี โดยเฉพาะเหมาะสำหรับขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับเช่นชบา เข็มเป็นต้น นอกจากนี้ยังสามารถใช้ขยายพันธุ์ไม้ผลที่ออกรากง่ายเช่นองุ่น มะนาว และส้มบางชนิดได้
การปักชำเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในบรรดาวิธีการขยายพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ เป็นวิธีที่ใช้ต้นทุนในการผลิตต่ำที่สุด และไม่ต้องการเครื่องมือมากนัก ต้นพืชเจริญเติบโตเร็วโดยใช้เวลาไม่นาน จึงเป็นวิธีที่นิยมใช้ทั่วไป พืชแต่ละชนิดมีวิธีปฏิบัติได้หลายแบบแตกต่างกันไป ผู้ที่ทำการขยายพันธุ์พืชควรจะพิจารณาเลือกใช้วิธีที่ทำได้ง่าย และลงทุนน้อยที่สุด และที่สำคัญพืชต้นใหม่ที่ได้จากการปักชำจะมีลักษณะเหมือนต้นเดิมทุกประการ ดังนั้นควรจะเลือกต้นแม่ที่เป็นพันธุ์ดีตรงกับความต้องการ มีการเจริญเติบโตดีแข็งแรงปลอดโรคค่ะ นอกจากจะมีข้อดีแล้ว การปักชำหรือการขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศ ยังมีข้อจำกัดอีกด้วยนะคะน้องๆ เช่น ต้นจะไม่แข็งแรง เพราะไม่มีรากแก้ว อีกทั้งยังการเก็บรักษาและย้ายพันธุ์ยังทำได้ยากกว่าวิธีอื่นๆค่ะ
การตอนกิ่ง คือการขยายพันธุ์พืชโดยการทำให้กิ่งเกิดรากขณะที่ยังไม่ได้ตัดกิ่งออกจากต้นเดิม ซึ่งเป็นการตัดท่อลำเลียงอาหารของพืช ส่วนท่อน้ำยังมีอยู่ตามปกติ จึงทำให้กิ่งที่ทำการตอนได้รับน้ำอยู่ตลอดเวลา ด้วยเหตุนี้จึงทำให้กิ่งตอนสดอยู่เสมอจนกว่าจะออกราก โดยขั้นตอนการทำมีดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 เลือกกิ่งกึ่งแก่กึ่งอ่อนที่สมบูรณ์ปราศจากโรคและแมลง แล้วตำแหน่งรอยคว้านไว้ ขั้นตอนที่ 2 คว้านกิ่งลอกเอาเปลือกออก ขั้นตอนที่ 3 แล้วขุดเยื่อเจริญที่เป็นเมือกลื่นๆออก แล้วทาฮอร์โมนเร่งรากตรงบริเวณรอยที่ขูดเมือกออก หรืออาจจะไม่ทาก็ได้ ขั้นตอนที่ 4 นำถุงที่บรรจุขุยมะพร้าว หรือที่เรียกว่าลูกตุ้ม มาผ่าตามยาวแล้วนำมาหุ้มตรงรอยที่ควั่นออก หลังจากนั้นมัดด้วยเชือกทั้งบนและล่างรอยแผล และอย่าลืมรดน้ำกิ่งที่ตอนด้วยนะครับ ขั้นตอนที่ 5 หลังจากนั้นรอประมาณ 2-3 สัปดาห์ กิ่งตอนจะมีรากงอกแทงผ่านวัสดุ และเริ่มแก่เป็นสีเหลือง สีน้ำตาล ปลายรากมีสีขาว และมีจำนวนมากพอจึงตัดกิ่งตอนได้ แล้วนำกิ่งตอนไปชำในภาชนะ กระถางหรือถุงพลาสติก เพื่อรอการปลูกต่อไป การตอนกิ่งนั้นนิยมทำในหน้าฝน เพราะการออกรากของกิ่งตอนจะขึ้นอยู่กับความชื้น การถ่ายเทอากาศ และระดับอุณหภูมิที่เหมาะสม แต่ถ้าปล่อยให้ดินหรือวัสดุหุ้มกิ่งแห้ง โดยไม่ได้ดูแล ย่อมจะเป็นอุปสรรคต่อการเกิดรากได้เช่นกัน พืชที่เหมาะสำหรับการตอนกิ่งจะเป็นประเภทไม้ดอกและไม้ประดับ เช่น กุหลาบหรือไม้ผลบางชนิด เช่น ลำไย มะม่วง เป็นต้น และการขยายพันธุ์พืชอีกวิธีหนึ่งก็คือการติดตาครับ เป็นวิธีการขยายพันธุ์พืชที่นำเอาส่วนตาหรือกิ่งของพืชต้นหนึ่ง ซึ่งเป็นพืชพันธุ์ดีหรือกิ่งพันธุ์ดีไปติดเข้ากับพืชอีกต้นหนึ่ง เพื่อให้ตาของพืชเจริญเติบโตเป็นพืชต้นใหม่ต่อไป ส่วนต้นตอซึ่งทำหน้าที่เป็นระบบรากนั้น เป็นต้นพืชที่มีความแข็งแรง หาอาหารเก่ง เจริญเติบโตเร็ว ทนต่อสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมได้ดี พืชที่นิยมขยายพันธุ์ด้วยการติดตา มีทั้งไม้ดอก ไม้ประดับ และไม้ผล ซึ่งพืชพันธุ์ดีได้แก่ พืชที่มีดอก มีผล เป็นที่พึงพอใจ เช่น มีดอกสีสวย มีผลที่รสชาติอร่อยถูกปาก แต่ไม่ค่อยทนต่อโรคและสิ่งแวดล้อม ส่วนพืชพันธุ์พื้นเมืองหรือต้นตอ ได้แก่พืชที่ทนทานต่อโรคและสภาพแวดล้อม การขยายพันธุ์พืชโดยการติดตานั้นมีหลายแบบนะครับ แค่วันนี้เราจะมาเรียนการติดตาแบบรูปตัวที เรามาดูขั้นตอนการติดตากันดีกว่านะครับว่าขั้นตอนการทำเป็นอย่างไรบ้าง ขั้นตอนที่ 1 เราจะเลือกต้นพันธุ์พื้นเมืองและเลือกกิ่งของต้นพันธุ์ดีที่มีความสมบูรณ์ไม่เป็นโรค ขั้นตอนที่ 2 ทำการกรีดเปลือกลำต้นของพืชพันธุ์พื้นเมืองให้เป็นรูปตัวที โดยกรีดให้ลึกถึงเนื้อไม้ ขั้นตอนที่ 3 เมื่อได้กิ่งพันธุ์ดีแล้ว ก็ทำการเฉือนตาของกิ่งพันธุ์ดีให้เป็นรูปโล่ ยาวประมาณ 1 นิ้ว หรือมากกว่าเล็กน้อย และเฉือนให้มีเนื้อไม้ติดมาด้วย ขั้นตอนที่ 4 ลอกเนื้อไม้ที่ตาออกแล้วตัดแผ่นตาด้านล่างทิ้ง ขั้นตอนที่ 5 สอดแผ่นตาลงในแผลของต้นตอที่กรีดไว้ทางหัวรูปตัวที แล้วเลื่อนแผ่นตาลงไปให้อยู่ตรงกลางพอดี ถ้ามีแผ่นตาเหลือยาวเกินรูปตัวที ให้ตัดออกเสมอหัวรูปตัวที ใช้พลาสติกพันกิ่งที่ติดตาให้แน่น โดยพันจากบนลงล่าง เพื่อให้เนื้อเยื่อของแผ่นตาแนบสนิทกับลำต้น เพื่อป้องกันน้ำไหลเข้าไปในแผลที่ติดตา ขั้นตอนที่ 6 หลังจากการติดตาเสร็จแล้วประมาณ 7-10 วัน ให้ตรวจดูถ้าแผ่นตายังมีสีเขียวอยู่ แสดงว่าแผ่นตาที่นำไปติดกับต้นตอเชื่อมติดกันได้แล้ว จึงพันพลาสติกใหม่ โดยเว้นช่องตาไว้ให้ยอดที่แตกจากตาโผล่ออกมาได้ พืชที่นิยมนำมาทำการขยายพันธุ์โดยการติดตา มีทั้งไม้ดอก ไม้ประดับ และไม้ผล เช่น มะม่วง และกุหลาบ เป็นต้น การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อก็คือ การนำเอาเนื้อเยื่อเจริญของพืชมาเลี้ยงในขวดที่มีอาหาร ซึ่งประกอบด้วยธาตุอาหาร วิตามิน และฮอร์โมนพืช แล้วนำขวดไปไว้ในสภาพแวดล้อมที่ควบคุมด้านความสะอาดแบบปลอดเชื้อ อุณหภูมิ ความชื้น และแสงยังไงล่ะ
วันนี้พี่เลือกเพาะแครอทให้ดูเป็นตัวอย่างก็แล้วกันนะเจมส์ขั้นตอนแรกของการเลี้ยงเนื้อเยื่อ เราจะต้องนำชิ้นส่วนของพืชที่เราต้องการจะเพาะเลี้ยง มาล้างน้ำให้สะอาดเสียก่อน
ส่วนไหนของพืชที่เรานิยมนำมาเพาะเหรอครับ
ก็ต้องเป็นส่วนที่มีเนื้อเยื่อเจริญนะจ๊ะ
แล้วเนื้อเยื่อเจริญของแครอทอยู่ตรงไหนเหรอครับ
เนื้อเยื่อเจริญของแครอทจะอยู่ตรงกลางจ้ะ เพราะเป็นส่วนที่อ่อนที่สุด เนื้อเยื่อเจริญ เป็นกลุ่มเนื้อเยื่อที่ประกอบด้วยเซลล์ที่มีคุณสมบัติสามารถแบ่งเซลล์ได้ตลอดชีวิตของพืช จึงทำให้ลำต้นและรากของพืชสามารถเจริญเติบโต ยืดยาว หรือแผ่กิ่งก้านสาขาออกไปได้ค่ะ โดยปกติ เนื้อเยื่อเจริญจะอยู่บริเวณส่วนปลายของพืช เช่น ปลายยอด ปลายราก ปลายใบอ่อน หน่ออ่อน ตาข้าง ตายอด และดอกอ่อนค่ะ ต่อมาเราก็จะทำการตกแต่งชิ้นส่วนพืช โดยการตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกไป เมื่อตัดแต่งชิ้นส่วนพืชเสร็จแล้ว เราก็ลดแรงดึงผิวบริเวณนอกของชิ้นส่วนพืช ด้วยการวางชิ้นส่วนพืชลงบนจานเพาะเชื้อ แล้วฉีดพรมด้วยแอลกอฮอล์ 70%
แล้วทำไมเราถึงต้องลดแรงตึงผิวของชิ้นส่วนพืชด้วยล่ะครับ
หัวใจสำคัญของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ คือความสะอาดนะคะเจมส์เพราะฉะนั้นการลดแรงตึงผิวก็จะทำให้ผิวของชิ้นส่วนพืชมีความยืดหยุ่นมาก เมื่อผิวมีความยืดหยุ่นมาก ก็จะมีความสามารถในการรับการฆ่าเชื้อได้มากตามไปด้วยค่ะ เอาละขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำชิ้นส่วนพืชมาเขย่าในสารฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ที่เตรียมไว้ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีจ้า
หลังจากฆ่าเชื้อจุลินทรีย์เรียบร้อยแล้ว เราก็จะล้างชิ้นส่วนพืชในน้ำกลั่นที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้ว เราต้องล้างทั้งหมด 3 ครั้งนะจ๊ะ ต่อมาก็ตัดเอาส่วนที่เราจะเอาไปเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อออกมา ได้ชิ้นส่วนของพืชที่เราต้องการออกมาแล้ว เราจะนำไปวางบนอาหารสังเคราะห์
อาหารสังเคราะห์คืออะไรเหรอครับ
อาหารสังเคราะห์ก็คืออาหารที่เราผสมขึ้นมาเพื่อใช้สำหรับการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชโดยเฉพาะ
แล้วส่วนประกอบของอาหารสังเคราะห์มีอะไรบ้างครับ
ส่วนประกอบของอาหารสังเคราะห์ก็คือธาตุอาหารหลักที่พืชจำเป็นต้องใช้ในการเจริญเติบโต เช่น ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม รวมถึงสารอาหารอื่นๆ เช่น วิตามิน น้ำตาล น้ำมะพร้าวจ้า อ้อ แล้วเราก็ต้องใส่วุ้นลงไปเพื่อให้ชิ้นเนื้อเยื่อยึดเกาะบนอาหารได้ด้วยนะเจมส์ พอวางชิ้นส่วนพืชบนอาหารสังเคราะห์เรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องติดข้อมูลรายละเอียดต่างๆ เช่น ชนิดพืช หรือวันเดือนปีที่ทำการเพาะเอาไว้ที่ขวดด้วยนะคะ จะได้ไม่สับสน
เมื่อพืชเจริญเติบโตเป็นต้นที่สมบูรณ์แล้ว เราก็จะนำไปปลูกลงในกระถาง แล้วย้ายไปไว้ในกระบะพ่นหมอก หรือตู้ปลอดเชื้อ ที่ควบคุมความชื้น แสง และอุณหภูมิจ้า
และขั้นตอนสุดท้าย พอพืชเจริญตั้งตัวดีแล้ว จึงย้ายลงแปลงปลูกต่อไป เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ข้อดีของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อมีมากมายเลยล่ะเจมส์สำหรับข้อที่เห็นได้ชัดที่สุด ก็คงจะเป็นการที่เราสามารถผลิตต้นพันธุ์พืชได้ในปริมาณมาก โดยใช้ระยะเวลาเพียงสั้นๆ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการเพาะเนื้อเยื่อก็คือ ต้นพืชที่ได้จะมีลักษณะทางพันธุกรรมเหมือนกับต้นแม่ทุกประการด้วยนะคะ คราวนี้เจมตอบพี่ได้ไหมว่าเราจะได้ประโยชน์อะไรจากข้อดีนี้
พืชก็จะไม่มีการกลายพันธุ์ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วล่ะจ้ะ นอกจากนี้ยังเป็นการเก็บรักษาพันธุ์พืชหายากได้ด้วยนะ
ขอบคุณมากนะครับ ที่ช่วยให้ความรู้เรื่องการขยายพันธุ์พืชกับผม
ด้วยความยินดีจ้ะเจมส์วันหน้าแวะมาเที่ยวใหม่ก็ได้นะจ๊ะ สนุกไหมคะน้องๆ วันนี้เจมส์พาเราไปเรียนรู้สาระดีๆมากมายเลยนะคะ และตอนนี้ก็ได้เวลามาช่วยสรุปเนื้อหาเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อแล้วล่ะค่ะ การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ คือการนำเอาส่วนหนึ่งส่วนใดของพืชที่มีเนื้อเยื่อเจริญอยู่ มาเลี้ยงในขวดที่มีอาหาร แล้วนำขวดไปไว้ในสภาพแวดล้อมที่ควบคุมอุณหภูมิ ความชื้น และแสงสว่างค่ะ